พ่อ หนูยืนรอมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีรถผ่านมาสักคันเลยอ่ะ พาหนูไปเล่นในเมืองได้ไหม เขาจัดงานด้วยนะ คนน่าจะเยอะคงสนุกน่าดู
จะไปได้ยังไงแม่เอากระบะไปทำงาน ในเมียงมันไกลมากเลยนะลูก
ฮะ
โบนัสมาเล่นน้ำอะไรตรงนี้ ไม่มีรถขับผ่านหรอกจ้าเขาไปเล่นในเมืองกันนู่น
หนูไม่มีรถ ไม่เอารถไปทำงาน
น่าสงสารจัง ไปพี่โย เราไปเล่นในเมืองกันดีกว่า อยากเล่นน้ำจะแย่อยู่แล้ว
พี่จะไปในเมืองกันเหรอ หนูขอไปด้วยได้ไหม
วายไม่ได้หรอกจ้ะ รถใครรถมัน มีเงินจ่ายค่าน้ำมันช่วยมิล่ะ
จ้า
ก็ไม่มี ไปก่อนนะโบนะ เดี๋ยวพวกฉันเล่นเพื่อ บ๊ายบายนะ
นี่แน่นี่ ทำไมสงกรานต์นี้มันน่าเบื่อจัง ดูหลานม่าอยู่หรอ โอ๊ยทำไมมันเศร้าจังอ่ะ หนูขอเปลี่ยนเรื่องนะ
ไม่ได้ ยายดูร้านมาจบก่อน
แล้วป้าก็จะดูดวงใจเทวพรหมต่อ
ไม่ดูด้วยก็ได้ หนูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว ยายกับป้าก็ไม่ยอมปล่อยทีวีเลย
Netflix มันดูได้ตั้งหลายเรื่องไปะพ่อจะเปิดให้ดู โอ้ มีตั้งหลายเรื่อง ดูเรื่องไหนดี
หนูขอดูมาตาลดากร
งั้นรอบหน้าพ่อขอเรียกนะ หนังสนุกเยอะเลย
จบแล้ว
เออแม่มาดูดวงใจเทวพรหมต่อ
เดี๋ยวแม่ไปตลาดกลับมาก่อนแล้วค่อยมาเปิดดูกันทีเดียว
มันขาดตอนแม่
เดี๋ยวไม่กินข้าวกันเรื่องไงน่ะ
เดี๋ยวบอกให้นิวซื้อเข้ามา เรามาดู Netflix ไทยกันฉ่ำๆดีกว่า
อะไรน่ะ สงกรานต์นี้ไทยฉ่ำเฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อนกลับมาก่อน1 ใน 100 1 ใน 100เออแม่ชอบพี่ต่อแม่อยากดูพี่ต่อเปิด
โอ้โห ทำไมวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
พี่เอกเปิดตัวอย่างหล่อ
พรุ่งนี้แม่หยุดงานนะ จะพาไปเล่นสงกรานต์ในเมือง มีใครจะไปบ้าง
ไม่ไป
เอ้า จะพาไปเล่นน้ำให้ฉ่ำเลยนะ
อยู่บ้านก็ฉ่ำกับหนังไทยได้แล้ว
ใช่ จะออกไปฉ่ำที่อื่นทำไม Netflix ไทยฉ่ำเย้
ชมพู่เมื่อวานนี้เงินหายไป 250 บาทนะ
หรอคะ
เอาเงินมาใส่คืนให้มันครบนะ เพราะว่าเมื่อวานหนูเป็นคนยืมเครื่องหนูต้องรับผิดชอบ
ได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
ทั้งหมด 139 ค่ะ
อุ๊ยพี่มี 120 ลดให้ได้ไหมคะ ขาด 19 บาทเอง
ก็ได้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่ถุงนะ คิดตังจากคนสวย
ทั้งหมด 359 ค่ะ
ตัวเองพี่มีอยู่ 300 เองลดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ถ้าเงินไม่ครบหนูต้องรับผิดชอบ
นะตัวเองพี่เพิ่งไปหาหมอมา ตังค์ไม่เหลือเลยเหลือแค่นี้เอง สงสารพี่เถอะ พี่มาซื้อออกจะบ่อยนะ
งั้นก็ได้ค่ะ
ชมพู่เงินหายอีกแล้ว ทำไมหนูมาคิดเงินทีไรเงินมันหายตลอดเลย เป็นอะไรนับเงินไม่ครบเหรอ
พอดีว่าหนูลดให้ลูกค้านะคะ
แล้วลดทำไม
ลูกค้าขอลดค่ะ หนูสงสารเขาหนูก็เลยลดให้
ฮะ
เดี๋ยวหนูเอาเงินหนูมารับผิดชอบเองค่ะ
ร้านนี้ใช่ไหมที่ทำให้ลูกฉันเสียคนน่ะ
ใจเย็นๆก่อนนะคะ เสียคนอะไรคะคุณพี่
ตอนเช้าโกหกแม่ว่าจะไปโรงเรียน แต่มานั่งอยู่หน้าร้านเธอทุกวัน
แล้วน้องมานั่งทำไมคะ
ก็มาซื้อเครื่องสำอางเธอน่ะสิ หนังสือหนังหาก็ไม่สนใจ
มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของวัยรุ่นนะคะ คุณแม่ต้องเข้าใจน้องนะคะ
ไม่เข้าใจ ให้มาเรียนหนังสือดูซิปากก็แดงคิ้วก็เขียนอะไรของมันเนี่ย
แล้วคุณแม่จะมาด่าร้านทำไมคะ เราไม่ได้บังคับให้น้องมาซื้อสักหน่อย
ร้านนี่แหละผิด ถ้าเธอไม่มาขายลูกฉันก็ไม่มาซื้อ
ฮะ
โอ๊ยแม่เลิกโวยวายได้แล้วอายคน
ฉันไม่อายคนที่ควรอายเนี่ยคือแก
หนูต้องอายอะไร
เป็นนักเรียนต้องแต่งหน้าขนาดนี้เลยเหรอ ผู้ใหญ่เขามองมาเขาจะคิดยังไง แก่แดด
คุณแม่ เดี๋ยวนี้มันยุคสมัยไหนแล้ว ไม่มีใครเขาหน้าสดไปเรียนหรอกค่ะ
สมัยฉันเรียนไม่เห็นแต่งหน้าขนาดนี้เลย ฉันก็ยังเรียนจบ แล้วเงินที่ฉันให้มันไปโรงเรียนมันก็เอามาซื้อแต่ของพวกนี้จนหมด เธอภูมิใจแล้วใช่ไหมที่หลอกเด็กได้
มันจะเกินไปแล้วนะคะ คุณป้า
แม่ เป็นเพราะแม่เป็นแบบนี้แหละหนูถึงไม่อยากอยู่บ้าน
มาเมียว เพราะเธอนั่นแหละ
เพราะฉันเหรอ
คิดตังค่ะ
ทั้งหมด 359 ค่ะ
แป๊บนึงนะคะลืมน้ำยาอาบน้ำกับทรีทเมนต์
คิดตังค่ะ
อ๋อ แป๊บนึงนะคะ ลูกค้าคะ อันนี้คิดเงินเลยไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
รวมเป็น 599 ค่ะ
อุ๊ยงบเหลืออยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คิดให้พี่ก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูคิดให้ก่อนค่ะ
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โทษทีนะคะ
อ๋อ คิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ คิดเลยค่ะ
พี่คะ งั้นหนูขอคิดให้น้องเขาก่อนนะคะ พอดีหน้าจอมันยังค้างบิลนี้อยู่อะค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ฉันจะช็อปเยอะๆเลยเพราะว่าสามีฉันอะเพิ่งโอนตังมาให้
เอ้าสามีไม่ได้ให้เธอเป็นคนถือเงินเหรอ
ก็ไม่นะ เงินเดือนเขาก็เป็นคนถือเอง แต่ว่าจะโอนให้ฉันใช้เดือนละหมื่น
สามีเธอนี้ยังไง สมัยเนี้ยผู้ชายเขาให้ผู้หญิงถือเงินกันทั้งนั้น
ฉันก็ไม่ซีเรียสนะ เพราะอย่างน้อยเขาก็โอนให้ฉันใช้ทุกเดือน
เดือนละหมื่นเองเหรอจะพอใช้เหรอ
ก็พอนะ
เฮ้ยไม่เหมือนสามีฉันเลย โอนเงินเดือนให้เราจัดการทุกบาททุกสตางค์เลยนะ
โอ้ดีจังเลยอะ
ก็เขารักฉัน
วันนี้ 390 ก็ไม่แพงนะ เอาสองตัวดีกว่า เอาไปตุนไว้ ตัวนี้ก็น่าใช้จังกันแดดเอาด้วยดีกว่า body lotion
ครีมชิโรอี290เลยเหรอ แพงไปปะ เดี๋ยวแฟนก็จะว่าเราใช้เงินเปลืองอีก เอารองพื้นแบบซองนี่แหละ หมดแล้วค่อยซื้อใหม่ อะไรเธอ ออกมาร้านเครื่องสำอางกับอ้ำ เออ ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะหรอก พาอ้ำมาเฉยๆ เฮ้ย ให้ฉันถือเงิน จะซื้ออะไรก็บ่นบ่นบ่นเฮ้ย
เจ๊สวัสดีค่ะ
สองคนนี้มาสายทุกวันเลย วันละ 20-30 นาที
ขอโทษค่ะเจ๊ขอโทษค่ะ
ไป ไปรีบไปทำงานสายแล้ว
เช้านี้อากาศดีจัง
เจ๊สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่พีคมาแต่เช้าทุกวันเลย
ปกติก็ตื่นเช้าทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ดีจังเลยค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะ เอ้ายังไม่สายเหรอคะเจ๊ทำไมพี่พิกยังไม่มา
นั่นน่ะสิ ปกติพี่พิกไม่เคยมาสายนะ เดี๋ยวเจ๊โทรหาพี่พิกก่อน พี่พิกเป็นอะไรหรือเปล่า อ๋อ โอเคค่ะพี่พิก พอดีเจ๊เป็นห่วง ไม่เคยเห็นพี่พิกมาสายสักทีจ้าจ้าพักผ่อนนะ วันนี้พี่พิกไม่สบายจ้า
อ๋อค่ะ
โอ้ยแม่ทำไมไม่รู้จักเติมน้ำมันเนี่ย
โอ้ย อย่าบ่นแล้วๆชมพู่สายแล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วโทรหาพี่พีกับเจ๊มารับได้ไหมเนี่ย
โทรได้ไงเน็ตก็ไม่มีเงินเติมโทรศัพท์ก็ไม่มีสักบาท
เจ๊คะทำไมสองคนนั้นยังไม่มาอีกคะ นี่มันเลยเวลามาชั่วโมงนึงแล้วนะคะ
สองคนนั้นก็มาสายเป็นปกตินั่นแหละพี่พีค
แต่ว่าลองโทรถามดูหน่อยดีไหมคะ
ไม่ต้องโทรหรอกก็สายอย่างนี้ทุกวันเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็โผล่มาเชื่อสิ เดี๋ยวเจ๊จะได้หักเงินเดือนแล้วเนี่ยมาสายทุกวันเลย
เจ๊ก็มีเบอร์แล้วนะไม่รู้จักโทรมาถามเราเลยเนี่ยที่พี่พีคนะ
เร็ว
สายแค่5 นาทีโทรถามแล้ว
ตัวเองเราไปดูน้ำหอมกันไหม อุ้ยตัวเองตายแล้วน้ำหอมแล้วโพชั่นมาใหม่แล้วเนี่ย
อย่าเสียงดังสิ
โอ้ยก็มันตื่นเต้นอ่ะมาเห็นของใหม่อุ้ยมีตัวทดลองด้วยฉีดดูสิ โอ้ตัวเองหอมจังเลย
แก่แล้วนะแม่ทำตัวเป็นเด็กไปได้
ก็คนมีความรักก็เป็นแบบนี้ล่ะ
แกไม่เข้าใจหรอก
หนูอายคนแม่เอาผู้ชายรุ่นลูกมาเป็นแฟนก็เกินพอแล้วยังจะมาทำตัวแอ๊บแบ๊วอยู่อีก
อย่าไปสนใจเลยที่รักไอ้นี่มันก็เป็นแบบนี้แหละไม่ต้องสนใจหรอกเธอทำให้พี่มีความสุขหัวใจพองโตอย่าคิดมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกลูกพี่ก็เหมือนลูกผมอ่ะ
คิดตังค่ะ
พี่จ่ายให้ได้ไหมลืมกระเป๋าตังมา
ได้สิมากกว่านี้พี่ก็จ่ายให้ได้
แก่แล้วยังจะโง่ให้เด็กหลอกอีกนี่ก็มาหลอกคนแก่
นางลูกคนนี้นี่
คุณป้าคะ ขอทางหน่อยได้ไหมคะพอดีจะเลือกของตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
พี่วิธีว่าสีนี้สวยไหมคะ
สวยครับเหมาะกับคนน่ารักเหมือนน้องเลยนะ
ปากหวานทั้งวันเลยเอะอะก็ชมเอะอะก็ชม คุณป้าคะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะช่วยแนะนำทรีทเมนต์ที่มันหอมๆหน่อยได้ไหมคะที่ใช้แล้วผมหอมทั้งวันนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะตัวนี้จะเป็นนิกาโอนะคะใช้แล้วผมหอมแล้วก็นุ่มด้วยค่ะ
หอมแน่นะคะพี่มิทีนอ่ะชอบดมหัวหอมหัวหนูทั้งวันเลยอะค่ะ
ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
มีความสุขมากเลยแหละแฟนพี่เขาเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นดูแลพี่ดีมากเลยแหละแล้วเธอล่ะ
น้องนิวเอาใจผมทุกอย่างเลยทำให้ผมสดชื่นแบบไม่เป็นมาก่อนเลย
พี่มิทีนคะ
ผมไปก่อนนะพี่พร
ฉันขอบคุณเธอมากเลยนะที่เลิกยุ่งกับลูกชายของฉัน
ค่ะ
ลูกชายของฉันกำลังจะแต่งงานกับหนูนิวกำลังจะสร้างครอบครัวแล้วก็มีอนาคตที่สดใส
ยินดีด้วยนะคะ
อ่ะนี่คือน้ำใจจากฉันเธอจะได้เอาไปเริ่มต้นใหม่
ฉันไม่รับ เพราะความรักของฉันเงินซื้อไม่ได้
พี่พรโอเคใช่ไหมไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรพี่รู้แล้วว่ามันต้องจบแบบนี้ ชมพู่ วันนี้เจ๊ไม่อยู่นะ
เจ๊ไปไหนคะ
เจ๊ไปธุระต่างจังหวัด ฉันต้องมานั่งคิดเงินแทนเจ๊ ส่วนเธอเติมของให้หมดทั้งร้านเลย
ค่ะ
ชมพู่พวงกุญแจหลังบ้านมีเยอะแยะ ไปเอามาเติม
หนูเติมอันนี้อยู่ค่ะ พี่พรไปเอามาเติมให้หน่อยได้ไหมคะ
ฉันคิดเงินให้เจ๊อยู่ แกนั่นแหละไปเอามาเติม
พี่คะแนะนำลิปให้หน่อยค่ะ
ชมพู่ไปแนะนำลิปให้ลูกค้าหน่อย
ค่ะค่ะค่ะ
ชมพู่หิวน้ำไปซื้อน้ำมาให้หน่อย
หนูเติมของอยู่ค่ะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ไปตอนนี้ฉันหิวน้ำตอนนี้ฉันคอแห้ง
ค่ะ
กลับมาแล้วจ้า เป็นยังไงบ้าง วันนี้เรียบร้อยไหมพี่พร
เรียบร้อยดีค่ะเจ๊ วันนี้หนูดูแลน้องๆ แล้วก็ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะพี่พร ไม่เสียแรงจริงๆที่เจ๊ฝากฝังร้านไว้กับพี่พร เดี๋ยวไปเก็บของก่อนนะคะ
เจ๊คะ หนูมาลาออกค่ะ
ลาออกทำไมชมพู่
มีปัญหาทางบ้านนิดหน่อยนะคะ ขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่พรคะ เดือนนี้เราเปลี่ยนพนักงาน 6 คนแล้วนะคะ
ธรรมดาเลยค่ะเจ๊ เด็กสมัยนี้มันไม่ทนงาน นิดหน่อยก็ทำกันไม่ได้